หลังจากที่พระเอกทำการดูดซับพลังหลอมรวมจิตวิญญาณของนกกระจอกดิวโยสาวแล้ว ในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับในด้านความแข็งแกร่งของเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมาอยู่ในระดับวิญญาณเทพขั้นกลางแล้วนะครับถึงแม้ว่าความสามารถของพระเอกจะยังไม่เลื่อนขึ้นไปสูงมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทักษะในการต่อสู้จริงๆพระเอกเหนือกว่าคนที่มีความสามารถอยู่ในระดับเดียวกันอย่างแน่นอนเลยครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางฝั่งของนายน้อยทั้ง3คนที่ไล่ล่าตามพระเอกมาพวกเขาก็มุ่งเดินทางมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับแต่มันก็ยังมีแม่นางเย่ชิงหลิงรวมถึงนายน้อยชูชีทั้งสองคนก็ได้รีบมุ่งเดินทางตามพระเอกมาเหมือนกันเพื่อที่จะช่วยพระเอกจัดการกับนักทูทั้ง3ก่อนหน้านี้นะครับแต่พวกเขาก็ยังมาไม่ถึงเลยในตอนนั้นเองมันก็มีใครบางคนเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วสูงพุ่งผ่านหน้าพวกเขาไปจึงทำให้พวกเขาเห็นก็พอจะรู้ได้เลยนะครับคนคนนั้นก็คงจะเป็นราชันลั่วหลีอย่างแน่นอนแถมก็ดูเหมือนว่าทางด้านของนักสู้ทั้ง3พวกเขาที่มุ่งเดินทางมาเจอกับเพกแล้วนะครับก็คิดจะมุ่งเดินทางเพื่อเข้าไปจัดการกับเพกให้ได้แต่ในระหว่างนั้นมันก็มีใครบางคนมาดักหน้าพวกเขาเอาไว้และคนคนนั้นก็แข็งแกร่งมากๆนะครับเพียงแค่สะบัดการโจมตีเบาๆเท่านั้นพวกเขาเองก็ถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นออกไปซึ่งคนคนนั้นก็จะเป็นแม่นางลั่วหลีนั่นเองนะครับจึงทำให้พวกเขาทั้ง3ที่เห็นแม่นางลั่วหลีแล้วก็พอจะรับรู้ชื่อเสียงเรียงนามของแม่นางลั่วหลีมาก่อนเลยครับก็เรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับผนวกวิญญาณสวรรค์เลยทีเดียวถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นคิดสู้จริงๆโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้นั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนในตอนนี้ก็คิดว่าจะต้องรีบมุ่งเดินทางหนีออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับแต่ทว่าก็ยังไม่สามารถที่จะหนีได้เพราะในตอนนี้แม่นางลั่วหลีก็ได้หยุดทั้ง3คนเอาไว้เพราะตัวเธอก็รู้นะครับว่าพระเอกนั้นมีนิสัยที่ไม่ชอบให้คนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของตนเองในการที่ทั้ง3คนอยากจะจัดการกับพระเอกนั้นตัวเธอก็มั่นใจว่ายังไงพระเอกจะสามารถเอาชนะทั้ง3คนได้เธอก็เลยได้บอกกับทั้ง3คนว่าปัญหาที่พวกเขานั้นมีกับพระเอกในตอนนี้ตัวเธอจะไม่ยุ่งวุ่นวายยุ่งเกี่ยวแต่อย่างใดรอให้พระเอกสามารถดูดซับพลังเสร็จแล้วก็ค่อยให้มาจัดการกับพระเอกในภายหลังนะครับทั้ง3คนก็เลยต้องยอมรับในข้อเสนอนี้ไปเพราะตัวเขาก็อยากได้แก่นอสูรวิญญาณกับพระเอกอยู่แล้วนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางฝั่งของเหล่านายน้อยคนอื่นๆพวกเขาก็มุ่งเดินทางมาถึงแล้วเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็จะมีแม่นางเย่ชิงหลิงและก็นายน้อยชูชีนะครับโดยนายน้อยชูชีตัวเขานั้นที่รู้จักกับแม่นางลั่วหลีอยู่แล้วนะครับเพราะเคยเจอกันในด่านวิถีจิตนั่นเองตัวเขาก็เลยคิดที่จะมุ่งเดินทางไปหาเธอเพื่อถามอาการของเธอว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะครับแต่ตัวเธอก็ไม่สามารถที่จะรับรู้หรือว่ารู้จักนายน้อยชูชีได้เลยนะครับเพราะคนเดียวที่เธอนั้นรู้จักก็จะเป็นเพียงแค่พระเอกเท่านั้นนะครับในตอนนี้ก็เกือบที่จะทำการโจมตีนายน้อยชูชีไปแล้วแต่ก็ยังดีที่มีแม่นางเย่ชิงหลิงก็ได้มาหยุดเอาไว้ ว่าพวกเขาทั้งสองก็คือเพื่อนของมู่เฉินนะครับมาที่นี่เพื่อมาตามมาช่วยมู่เฉินเท่านั้น จึงทำให้ตัวเธอก็เลยต้องยอมที่จะสงบสติอารมณ์ลงไปนะครับและก็ได้ปลดปล่อยพลังแรงกดดันทำการโจมตีนายร้อยทั้ง3ไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะตุกติกและก็คิดที่จะหนีออกไปจากที่นี่ข้าจะไม่ยอมที่จะปล่อยให้พวกเจ้านั้นหนีออกไปจากที่นี่ได้ง่ายอย่างแน่นอนก่อนที่เธอจะได้มุ่งเดินทางไปหาพระเอกเหมือนกันนะครับและหลังจากที่เธอนั้นได้มาเจอกับพระเอกแล้วตัวเธอก็ได้นึกถึงย้อนอดีตไปในเรื่องราวเก่าๆในตอนที่พวกเขานั้นได้อยู่ในด่านวิถีจิตซึ่งพระเอกก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเธอมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของเธอพระเอกก็คอยช่วยรักษามันให้เป็นคนเดียวที่เธอนั้นเชื่อใจและเป็นคนเดียวที่คอยปกป้องเธอในตอนนั้นเป็นเหตุผลที่ตัวเธอนั้นเชื่อใจในตัวพระเอกมากและก็หลงรักพระเอกด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าสถานะของพวกเขานั้นจะเป็นแค่เพื่อนก็ตามนะครับแต่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมันก็มากไปกว่านั้นแล้วจึงทำให้ตัวเธอที่ได้มาเจอกับพระเอกก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับก็รีบเดินเข้าไปหาพระเอกเลยซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้ฟื้นสติกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับหลังจากที่ใช้เวลาในการดูดซับพลังของเขาพระเอกที่ได้มาเจอกับแม่นางลั่วหลีตัวเขานั้นก็ยังคิดว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขาเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้นเนื่องโดยที่ก็คิดถึงเธอมากเกินไปนะครับจึงทำให้เห็นภาพหลอนบ่อยนะพระเอกก็เลยคิดว่าภาพที่อยู่ตรงหน้านั้นก็คงจะไม่ใช่แม่นางลั่วหลีตัวจริงแต่พอพระเอกได้ดูแบบชัดๆแล้วนะครับตัวเขานั้นก็รับรู้ได้เลยว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นคนจริงๆไม่ใช่ภาพลวงตาพระเอกก็ต้องรีบเข้าไปกอดเลยด้วยความดีใจเป็นอย่างมากตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้พวกเขานั้นไม่ได้เจอกันมานานแสนนานนะครับในตอนนี้ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งแล้วทั้งสองก็ได้กอดกันอย่างมีความสุขซึ่งในตอนนี้ก็ทำให้เหล่าผู้คนที่ผ่านมาเห็นนะครับพวกเขานั้นก็รู้สึกอิจฉาในตัวพระเอกมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านแม่นางลั่วหลีแล้วตัวเธอเป็นดังเทพธิดาที่ชายหนุ่มจากตระกูลใหญ่ๆต่างๆต่างหมายป้องในตัวเธอแต่สุดท้ายแล้วก็ดันมาตกอยู่ในมือของพระเอกซะงั้นเลยนะครับในตอนนี้ทุกคนก็เลยแบบมีความอิจฉาในตัวพระเอกมากหลังจากที่พวกเขาทั้งสองได้สวีทหวานกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยเลยครับในตอนนี้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปหาทุกคนก่อนซึ่งพระเอกที่ได้มาเจอกับนักสู้ทั้ง3ที่ไล่ล่าตามเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับพระเอกก็ได้บอกกับทั้ง3คนไปถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะยังอยากคิดสู้กับข้าข้าก็จะยอมรับคำท้ากับพวกเจ้าเหมือนกันรับรองได้เลยว่าแม่นางลั่วหลีผู้นี้จะไม่ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับปัญหาของพวกเราเป็นแน่จึงทำให้ทั้งสามก็ถึงกับบอกพระเอกเลยนะครับในด้านความแข็งแกร่งของเจ้าอยู่เพียงแค่รับวิญญาณเทพขั้นกลางเท่านั้นเจ้าจะสามารถต่อสู้กับพวกเราทั้ง3คนได้อย่างนั้นหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่พวกเขาก็ยังตอบตกลงท้าสู้กับพระเอกอยู่ดีนะครับก่อนที่พวกเขาทั้ง3จะพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไป แต่ว่าการโจมตีของพวกเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับพระเอกสามารถกระโดดหลบการโจมตีได้ทุกรูปแบบก่อนที่พระเอกจะโจมตีสวนกับพวกเขากลับไปได้อีกด้วยในตอนนี้พระเอกไม่มีเวลาอีกต่อไปนะครับเปิดใช้รูปแบบพลังเอาจริงเลยเป็นค่ายกลวิญญาณระดับ2ของเขานะครับถึงแม้ว่าทั้ง3จะรู้ว่าในการสร้างค่ายกลนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีสมาธิในการสร้างค่ายกลแล้วล่ะก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้เลยพวกเขาเองก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกเพื่อขัดขวางเอาไว้แต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นพระเอกก็สามารถสร้างค่ายกลระดับ2ได้สำเร็จนะครับเป็นค่ายกลที่นายน้อยซูชีให้มาก่อนหน้านี้โคสสารมังกรในการเข้าโจมตีนายน้อยทั้ง3ไปนะครับพวกเขาเองไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้และแล้วก็ถูกพระเอกโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆพ่ายแพ้ในการต่อสู้ไปนะครับซึ่งทั้ง3ก็รู้ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไปพวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้แน่ๆในตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะหนีออกไปนะครับแต่สุดท้ายก็ถูกแม่นางลั่วลีกับพระเอกดักหน้าเอาไว้ไม่ให้หนีออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆกฎของผู้แพ้ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้และก็ถูกลงโทษเท่านั้นนะครับพวกเขาเองก็เลยรับรู้ว่าจะต้องถูกลงโทษยังไงเลยนำเอาตราประทับวิญญาณทั้งหมดที่พวกเขานั้นรวบรวมมาได้ในตอนนี้ก็อยู่ในระดับ8กันเลยทีเดียวนะครับส่งมอบคืนให้กับพระเอกไปนะฮะพระเอกก็ทำการดูดซับพลังพวกนั้นเอาไว้ทั้งหมดเหมือนกันหลังจากที่พระเอกสามารถเอาชนะนักสู้ทั้ง3ได้ก็จะมีแม่นางเย่ชิงหลิงและก็นายน้อยชูชีนะครับก็ได้รีบเข้ามาถามอาการพระเอกว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนี้พระเอกก็แบบไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผมจึงทำให้นายน้อยชูชีตัวเขานั้นที่ได้มาใกล้ชิดกับแม่นางลั่วหลีอีกครั้งก็พยายามที่จะถามทุกสุขเธอไปนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าแม่นางลั่วหลีดันไม่รู้จักนายน้อยชูชีซะงั้นเลยนะครับแต่นายน้อยชูชีก็ไม่ได้พูดอะไรมากความไปมากกว่านั้นตัวเขาบอกไปเพียงแค่ว่าเป็นแค่เพื่อนของพระเอกเท่านั้นนะครับตัวเขาก็รับรู้ถึงสถานะตัวเองว่าไม่คู่ควรกับแม่นางลั่วหลีแต่อย่างใดนะครับคนที่คู่ควรกับแม่นางลั่วหลีมากที่สุดก็คงจะเป็นเพียงแค่พระเอกเท่านั้นก็เลยได้ยอมรับความจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับและหลังจากนั้นพระเอกก็นำเอาตาประทับวิญญาณที่เขานั้นได้มาก่อนหน้านี้นะครับส่งมอบให้กับแม่นางเย่ชิงหลิงและก็นายน้อยชูชีไปนะครับเนื่องโดยที่ทั้งสองก็จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาไม่ได้ตลอดเหมือนกันคงจะต้องได้รับสิ่งตอบแทนกลับไปนะครับทั้งสองก็รับในน้ำใจพระเอกในครั้งนี้แต่ทว่าแม่นางลั่วหลีตัวเธอนั้นก็ยังได้มอบสมบัติชิ้นหนึ่งให้กับแม่นางเย่ชิงหลิงไปเหมือนกันนะครับสิ่งนั้นเป็นแก่นอสูรระดับชั้นฟ้ายูนิคอร์นลำดับที่ 87 เลยทีเดียวนะครับผมมอบให้เพื่อแบบว่าเป็นของขวัญน้ำใจที่คอยปกป้องพระเอกมาโดยตลอดนะครับแต่ทว่าเธอก็มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับชิ้นหนึ่งก็ไม่มีให้กับนายน้อยชูชีแต่อย่างใดแต่เธอก็ยังสัญญาเหมือนกันถ้าเกิดว่าสามารถจัดการสัตว์อสูรระดับชั้นฟ้าได้จะส่งมอบแก่นอสูรระดับชั้นฟ้าให้เป็นสิ่งตอบแทนให้กับชูชีอย่างแน่นอนนะครับและหลังจากที่พวกเขาเคลียร์ปัญหากันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยในตอนนี้พวกเขาก็ได้กลับมาหาแม่นางเย่ชุนเอ๋อรวมถึงนายน้อยโม่หลิงที่รออยู่ที่นี่นะครับผม พวกเขาใช้ระยะเวลาในคืนนั้น ในการพักผ่อนอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ตอน เพื่อที่จะมุ่งเดินทางต่อกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ในตอนนี้พระเอกและก็แม่นางลั่วหลี ทั้งสองคนก็ได้มานั่งอยู่ด้วยกันนะครับอย่างมีความสุข ปกติแล้วอนิเมะแต่ละเรื่องนี้กว่าพระเอกกับนางเอกจะได้มาเจอกันนี้ก็นานแสนนานนะครับ แต่เรื่องนี้สวีทหวานกันแต่ต้นเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ได้ถามทุกสุขกับเธอไป ว่าก่อนหน้านี้อยู่ในด่านวิถีจิตนั้น ตัวเธอนั้นเป็นอะไรยังไงบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในด่านวิถีจิตนั้น มันมีใครทำให้เธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเธอก็ได้บอกกับเพกไป ว่าตัวเธอนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่มงกุฎที่อยู่ในด่านวิถีจิตนั้น มีชงเสวียนได้มันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ แต่ตัวเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ คนที่เธอนั้นก็แค้นที่สุดก็คงจะเป็นเพียงแค่จีเสวียนเท่านั้น ที่ใส่ร้ายพระเอกจนพระเอกถูกขับไล่ออกจากด่านวิถีจิตไปนะครับตัวเธอก็ได้ทำการโจมตีจีเสวียนจนได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกัน ในตอนนั้นเองก็ยังไม่ได้ฆ่าไปแต่อย่างใดเพราะตัวเธอก็รอให้พระเอกมาจัดการอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่สิ่งนั้นมันก็ไม่ได้สำคัญต่อตัวเธอแต่อย่างใด สิ่งที่เธอนั้นต้องการอยู่ในตอนนี้ ก็คืออยากมาพบเจอกับพระเอกอีกครั้งเท่านั้นนะครับ ทั้งสองคนก็เลยว่านั่งกอดกันอย่างมีความสุขในคืนนั้นไป หลังจากรุ่งเช้าในวันใหม่ พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปนะครับทำการจัดการกับเหล่าพวกสัตว์อสูรต่างๆ ที่มาคอยขวางหน้าพวกเขาดูดซับเอาแก่นอสูรของพวกมันไปนะครับจนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็มาถึงจนได้ มาถึงที่จุดแกนกลางของสำนักเป่ยซางหลิงนะครับผม ซึ่งก็จะมีผู้คนมาถึงก่อนพวกเขาแล้ว พวกเขาก็พยายามใช้พลังของพวกเขา ในการเปิดของวิหารเป่ยซางนะครับเพื่อมุ่งเดินทางเข้าไปต่อนั่นเอง แต่เนื่องด้วยที่พวกเขาเองก็มีเพียงแค่ระดับตราประทับวิญญาณขั้นที่ 8 เท่านั้น เลยไม่สามารถเปิดใช้งานมันได้นะครับ คนที่จะสามารถเปิดใช้งานมันได้นั้น ก็คงจะต้องอยู่ในระดับตาประทับวิญญาณขั้นที่ 9 นั่นเองนะครับแม่นางลั่วหลีที่มาถึงพอดีนะฮะตัวเธอก็มีตราประทับถึงระดับ 9 แล้วเรียบร้อยนะครับก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปเปิดวิหารเปยซางในทันที และแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับในตอนนี้วิหารเปยซางก็ได้ถูกเปิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แต่ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 31 แล้วเป็น EP ที่ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่อยากดูแบบตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับสามารถดูได้ที่แอป iQIYI เท่านั้นนะครับในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เจอกันได้ใหม่ EP หน้านะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย